สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการใครใครเข้าครัวนะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอเมนู พาสต้าผัดขี้เมาหอยลายนะครับผมตัวนี้เป็นเมนูฟิวชั่นนะครับผมในสไตล์ไทยๆนะครับผมแล้วก็มีความหอมของเครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับ ทุกๆคนอาจจะเคยได้ลองทานแล้วก็ได้ลองลิ้มรสกันมาแล้วนะครับผมเรามาลองดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเมนูพาสต้าผัดขี้เมาหอยลายนะครับเริ่มจากเส้นสปาเกตตี้เบอร์สี่อันนี้ผมลวกแล้วนะครับแต่ถ้าใครชอบเส้นอื่นสามารถใช้แทนกันได้นะครับ หอยลายครับ พริกไทยอ่อน ใบโหระพา น้ำสต๊อกไก่สามารถติดตาม ได้จากคลิปน้ำสต๊อกไก่นะครับของทางเว็บไซต์ Food Travel นะครับ ซอสพื้นฐานนะครับตัวนี้จะมีน้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับหรือสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ Food Travel นะครับชื่อคลิปว่าซอสพื้นฐานนะครับ หอมหัวใหญ่ พริกชี้ฟ้า ซีอิ๊วดำ กระเทียมสับ พริกขี้หนูสับ พริกไทยดำ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้เว็บไซต์ food travel dot t v ครับผม โอเคครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เป็นพาสต้าผัดขี้เมาหอยลายนะครับอันนี้ผมวอร์มกระทะอยู่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ติดกระทะนะครับ แล้วตามด้วยกระเทียมนะครับ พริกขี้หนูครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อยได้พริกชี้ฟ้านะครับ หอมหัวใหญ่ครับ เร่งไฟหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูที่ ทุกๆคนก็น่าจะเคยได้เห็นหรือได้ลองทานกันแล้วนะครับเป็นเมนูฟิวชั่นระหว่างไทยกับอิตาลีนะครับ เป็นเมนูที่ชื่นชอบของใครคนไทยหลายๆคนนะครับ พอได้ที่ปุ๊บเราก็ใส่หอยลายนะครับ เล็กน้อย ผัดให้เข้ากันนะครับ รอสีหอยลายเปลี่ยนหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเติมปรุงรสแล้วก็จะใส่เส้นพาสต้านะครับ กลิ่นหอมครับ แต่ถ้าบางสูตรเนี่ยจะใส่กระชายด้วยแต่อันนี้เป็นสูตรของผมเองไม่ได้ใส่กระชายนะครับ เร่งไฟแรงหน่อยครับ ถ้าใครชอบรสจัดก็อาจจะเพิ่มพริกพริกขี้หนูเข้าไปได้หรือพริกแห้งเข้าไปได้นะครับ กลิ่นนี่ ค่อนข้างฉุนนิดหน่อยนะครับ โอเคพอหอยลายเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเราก็จะเติมน้ำสต๊อกนะครับอันนี้เป็นสต๊อกไก่นะครับสำหรับตัวสต๊อกไก่เนี่ยสามารถดูได้จากทางเว็บไซต์ Food Travel นะครับ อันนี้เป็นซอสพื้นฐานนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ รสชาติ เราใส่พริกไทยอ่อนนะครับ คนกันนะครับ แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเป็นเส้นอื่นก็ได้นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรา เติมสีนิดนึงด้วยซีอิ๊วดำนะครับ นิดเดียวนะครับ แต่งสีเขานิดนึงให้ สีเขาเข้มหนึ่งนิดนึง แล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับ ปิดท้าย โอเคเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับ แล้วก็ ลงหอยไปก่อนนะครับ แล้วก็ลงเส้นนะครับ บางสูตรก็จะใส่ ใบ ใบมะกรูดด้วยนะครับแต่บางแต่สูตรนี้สูตรของผมเองผมไม่ได้ใส่ใบมะกรูดนะครับ ก็เนื้อหอยลายนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบทานหอยลายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นพวกซีฟู้ดพวกกุ้งปลาหมึกต่างๆได้นะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ แต่งหน้านิดหน่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ เสร็จแล้วครับ พาสต้าขี้เมาหอยลายนะครับผมสำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามได้เว็บไซต์ food travel dot ที วี ครับ วันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ